สวัสดีค่ะ วันนี้ปิงก็อยู่ที่โรงพยาบาลยันฮีนะคะ ชั้น 8 ศูนย์เส้นเลือดขอดและกำจัดขนนะคะ วันนี้นะคะปิงมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเส้นขนตัวเองเนี่ยที่ เป็นเพศชายเนาะมันก็ต้องมีขน ซึ่งมันเป็นปัญหามากในการใส่เดรสสั้นหรือกางเกงขาสั้นของปิงเนี่ยค่อนข้างหนักมากเพราะว่าแต่งหญิงนะคะ แต่วันนี้นะคะปิงจะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักกับการกำจัดขนถาวรนะคะ โดยใช้คลื่นวิทยุนะคะ ทุกคนโดยคุณหมอวิสูตรนะคะ ซึ่งดังมากๆนะคะ เป็นการกำจัดขนประมาณ 90% เลยและไม่สามารถที่จะกลับขึ้นมาอีกได้นะ อันนี้เป็นแบบ top secret เลยของโรงพยาบาลยันฮีนะคะคนไข้เนี่ยเข้ามารีวิวเยอะมากๆเลย ปิงก็เลยตามจากรีวิวนั้นนะคะ เพื่อที่จะมาพิสูจน์ว่าจะจริงไหม เพราะว่าปิงเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องนี้โดยตรงนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปปรึกษาคุณหมอกันเลยนะคะ ค่ะวันนี้ปิงก็อยู่กับคุณหมอวิสูตรนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ปิงก็จะให้คุณหมอนะคะ ช่วยดูแลเรื่องเกี่ยวกับขนขาของปิงนะคะ เพราะว่ามีปัญหา เยอะมากทั้งขนคุดด้วย แล้วก็ขนหน้าแข้งเนี่ยมันหนามาก แล้วก็ ทำให้เกิดเกี่ยวกับแบบพวกแผลพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ก็ ขนขาขอตรวจนิดนึงนะครับคุณปิง
ได้เลยค่ะ
อันนี้ด้านบน นี่ด้านล่าง อันนี้ขนขาบนนะครับ ส่วนนี้เป็นหน้าแข้ง
ใช่ค่ะ
ลักษณะขนคุณปิงก็ ประมาณว่าเส้นหนา
ค่ะ
แล้วก็แข็งแรงนะ ดูแล้วลักษณะรากก็น่าจะแข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็สีเข้มนะ แพ็กเกจของโรงพยาบาลเนี่ยทำให้ 7 ครั้ง
ค่ะ
ใน 7 ครั้งเนี่ยถ้าคนที่ขนไม่มากรากขนไม่แข็งแรง
ค่ะ
7 ครั้งอาจจะหมดได้ 100% ไปเลยนะครับทีนี้ถ้าหากว่าขนมีความหนาแน่นเยอะ
อืม ค่ะ
หรือว่ารากขนที่แข็งแรง
ค่ะ
7 ครั้งอาจจะยังไม่หมด 100% ก็ต่ออีกเป็นครั้งๆไป
ค่ะ
แต่ในที่สุดสมมติว่า 7 ครั้งเนี่ยถ้ายังไม่หมด 100% ก็ประมาณสัก 80-90% ละ
อืม
และที่เหลือเราต่อเป็นครั้งครั้งมันก็จะหมด
ค่ะ
100% ในที่สุดครับ
อืม
คือขนเนี่ยมันก็จะมีรูมีขนแล้วก็มีรูขุมขน
ค่ะ
เวลาที่เราจี้กำจัดขนเนี่ยเราจะใช้เข็มอุปกรณ์คือเข็มเนี่ยสอดเข้าไปตามรูขุมขน เราไม่ได้แทงทะลุผิวหนัง
ค่ะ
มันเป็นรูโดยธรรมชาติเหมือนรูหูรูจมูกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ตัวที่จะสร้างขนใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ก้น แล้วก็บริเวณที่ตัวนี้เป็นตัวกล้ามเนื้อ
อืม ค่ะ
ที่มันมาเกาะเวลาที่เราขนลุกกล้ามเนื้อนี้หดก็ขนลุก
ค่ะ อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีขน
ืม
มีเซลล์ที่สร้างขนใหม่เนี่ยเกาะอยู่2ส่วน เวลาเราจี้เราต้องจี้กำจัดให้ตรงเข้าไปที่นี่
ค่ะ
นะฮะ
อืม
จี้กำจัดให้ตรงเนี่ยเข็มก็จะ สอดเข้าไป
ค่ะ
จี้อยู่ตรงรากตรงนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เกิดความร้อน ความร้อนนี้ก็จะแผ่
ค่ะ
ออกมาทำลายเซลล์บริเวณรากขน
งั้นเดี๋ยวเราไปกำจัดขนกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องกำจัดขนแล้วนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเข้ามาด้านในนะคะ สะอาดมาก แล้วก็โล่งตามากๆเลยค่ะ แล้วก็ในตอนนี้นะคะ ปิงก็ต้องเตรียมตัวในเรื่องของการที่ จะต้องรอให้พนักงานเข้ามาช่วยนะคะ ในเรื่องของการเตรียมตัวในการกำจัดขนแล้วนะคะ ซึ่งจะบอกว่ามาตรการของโรงพยาบาลดีมากค่ะ แล้วก็ พนักงานทุกคนเนี่ยน่ารักมากๆเลย เข้ามาปุ๊บก็ยังรู้สึกว่าเราอยู่ในสถานที่ที่เป็นศูนย์บริการเรื่องความงามโดยตรง คุณหมอคะ แล้วแบบนี้ถ้าก่อนที่จะมาทำอะค่ะ แนะนำเป็นการเตรียมตัวแบบไหนก่อนที่จะมาทำการกำจัดขนแบบนี้คะ
ก็ปกติถ้าเรามากำจัดขน
ค่ะ
เราก็ต้องไว้ขนมา
ค่ะ
เพื่อให้มีขนให้ กำจัดนะครับ เพราะฉะนั้นปกติเราก็แนะนำให้หยุด
ค่ะ
การกำจัดขนชั่วคราวทุกวิธี ไม่ว่าการโกนการถอนการแว็กซ์หรือทาครีมกำจัดขน
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อย1เดือน
อืม อย่างตัวปิงอะค่ะ อันเนี้ยคือปิงดูแลมาถูกต้องแล้วไหมคะเพราะว่าปิงโกนมาก่อนแล้วก็หยุดการ ทำอะไรเกี่ยวกับขนเนี่ยประมาณ1เดือน ก็คือปล่อยยาวเลยเป็นทางการ
อัน นี้ถูกต้องแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ทุกคนควรจะทำแบบนี้
อืม
ทีนี้หลังจาก ทำครั้งนี้อีก4เดือนถัดไปเนี่ย หลังทำเราสามารถจะกำจัดขนชั่วคราวได้แต่ต้องงด
ค่ะ
ไม่ถอนไม่แว็กซ์
อืม
กำจัดชั่วคราวเช่นการ โกนหรือทาครีมกำจัดขนยังทำได้
ค่ะ
นะ พอใกล้กำหนด วันนัดที่จะมาทำคราวถัดไปประมาณก่อนล่วงหน้าประมาณเดือนหนึ่งก็หยุดกำจัดขนชั่วคราว
ค่ะ อืม ตอนนี้นะคะปิงก็กำจัดขนเสร็จแล้วนะคะ จะบอกว่าไม่เจ็บเลยสำหรับตัวปิงนะ แต่ถ้าสำหรับคนที่กลัวเจ็บนะคะ ทางโรงพยาบาลนะคะ ก็จะมีทั้งยาชาประคบเพิ่มนะคะ โดยน้ำแข็ง แล้วก็จะมีตัวยาอื่นๆเนี่ยเหมาะกับสภาพร่างกายของแต่ละบุคคลนะคะ อย่างเช่นถ้ามีคนกลัวเจ็บมากๆ ก็สามารถที่จะปรึกษาคุณหมอ แล้วก็ให้คุณหมอเนี่ยดูอาการนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะบอกว่าใครที่ได้ตัดสินใจมาทำในเรื่องของการกำจัดขนแล้วเนี่ย เหมือนเกิดใหม่ เพราะว่าขนาดตัวปิงอ่ะ ปิงจับขนขาตัวเองแล้วปิงยังรู้สึกว่าแบบ โล่ง โล่งในที่นี้ก็คือแบบว่าไม่ต้องโกนขนขาแล้ว ไม่ต้องออกไปเจอเพื่อนกัดเรื่องแบบ ขนคุดขาเป็นน็อตรอยแผลเป็นนู่นนี่นั่นต่างๆแต่ตอนนี้เหมือนเกิดใหม่จริงๆใครที่อยากจะมาทำจริงๆเนี่ยสามารถปรึกษาได้นะคะที่โรงพยาบาลยันฮีนะคะใครที่สะดวกที่จะเดินทางมาก็มาได้เลยง่ายมากๆโดยรถไฟฟ้านะคะ MRT นะคะเส้นสายสีน้ำเงินนะคะวิ่งผ่านหน้าโรงพยาบาลเลยมาง่ายมากๆอีกอย่างหนึ่งนะคะปิงจะบอกเลยว่าสิ่งที่ปิงประทับใจมากๆนะคะสำหรับโรงพยาบาลยันฮีนั่นคือบริการของ บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนเลยทุกคนเป็นมืออาชีพมากๆการแนะนำ ต่างๆนะคะที่ปิงอยากรู้คือเขาตอบได้หมดเลยนะครับคือผู้เชี่ยวชาญทางด้านนั้นๆจริงๆนะคะก็อยากจะบอกว่าโรงพยาบาลยันฮีนะคะเป็นศูนย์ความงามอันดับหนึ่งของประเทศไทยจริงๆค่ะ